พี่เล็กจะพามาดู ไร่นาสวนผสม ข้างบ้านพี่เล็กนะ พี่เล็กจะกลับมาทำอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพี่เล็กจะให้ดู ดูต้นไม้ใหญ่ ต้นยูคา อันนั้นเป็นมะม่วง แต่ในในสวนพี่เล็กก็มีมะม่วงอยู่นะ สวยมากเลยเนาะข้าวเนาะ ดูดิเขา ในป่ามะม่วงนะเนี่ย เขาก็แบ่งทำ แบ่งทำข้าวเนาะ พี่เล็กอย่าทำอย่างเงี้ยเนี่ย ความฝันพี่เล็กนะ เนี่ยเห็นไหม ข้าวงามมากเลยอะเนาะ ดูดิ ความฝันความฝันพี่เล็ก ปีหน้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ปีหน้าพี่เล็กจะกลับมาทำแบบนี้ ของพี่เล็กมีสิบห้าไร่ ของพี่เล็กมีสิบห้าไร่นะ สิบห้าไร่ก็พอแล้วเนาะ กำลังดีเยอะมากก็ไม่ไหวเหนื่อยเนาะ เอาแค่แบบ ทำแบบสบายสบายดูมะม่วง มะม่วงยังมีอยู่นะ เราก็ทำแบบสบายสบายเราแก่แล้วเนาะ แก่แย่ว เป็นสาวเหลือน้อยแล้ว สาวเหลือน้อยแล้วนะ เนี่ย ดูเห็นปะ เขาก็ทำในสวนมะม่วงอะเนาะทำเป็นร่องเป็นร่อง ลมแรงมาก ลมแรงมาก เนี่ยเห็นไหม ลมแรง น่าอยู่เนาะ ถ้าเราอยู่งี้อายุเราจะยืนยาวอีก จากหกสิบปีก็จะอยู่สัก ลมแรงมากดูดิ แต่มันไม่มีปูนะ อันนี้ข้าวหวานเนาะ ข้าวหวานสวยมากดูดิ ไร่นาสวนผสม พาเที่ยวพาเที่ยว ติดกับบ้านพี่เล็กนั่นเนี่ย ข้างๆกันงามมากข้าวเนาะ ข้าวของงามมาก เลาะเลาะเลาะนอกรั้วเขา เลาะนอกรั้วเขา มันอยู่ข้างบ้านพี่เล็กนะ ทำนาแค่นี้ก็พอกินแล้วเนาะ ถ้าสมมติเราอยู่ เราก็ทำแค่พอกินพอ เราไม่ต้องทำเยอะเนาะ ทำเยอะมันเหนื่อยใช่ไหม แล้วก็เกี่ยวเอง สีเอง ซื้อลงสีเล็กๆเนาะ ซื้อลงสีเล็กๆ ตอนนี้แค่หมื่นกว่าบาทเนาะ แบบปลอดสารพิษเนาะ ทำแบบปลอดสารพิษ เกษตรอินทรีย์อย่างนี้เนาะ เหมือนคุณปฐมพรใช่ไหม นี่เราก็ทำนา บ้านของน้องทำนา <laughs> เจ๊บ้านของพี่ทำนา บ้านของน้องทำนา ดูข้าวของงามมากดูดิ ความฝันพี่เล็ก ความฝันพี่เล็ก คนอื่นเขาฝันอยากจะไปเมืองนอกเมืองนาใช่ไหม <laughs> คนอื่นเขาฝันอยากไปเมืองนอกเมืองนา อ๋อ ให้ดีเอ็นดูพี่เล็กเถอะเนาะ พี่เล็กฝันอยากจะทำสวนนะคะ นี่เขาก็ทำนา อันนี้ อันนี้ก้ายังไม่ได้ถอนเนาะ ยังไม่ได้ถอน ถอนไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆนั่นแหละ ถอนไปปลูกไป ถ้าถ้าพี่เล็กทำพี่เล็กอยากทำนาดำเนาะ นาหวานมันได้ข้าวน้อยใช่ไหม ดูสวยสวยสวยดูไหม ความฝันพี่เล็ก สักวันหนึ่ง คงถึงวันนั้นอยู่มั้งพี่เล็กคงถูก ถึงวันนั้นอยู่ สักวันหนึ่งเราจะได้มาทำนา เกี่ยวข้าว แต่ทำเยอะก็ไม่ไหวเนาะ เหนื่อยเนาะ ทำไป พอกินน่ะ ทำแค่พอกินน่ะเนาะ ใครมาเที่ยวหาก็เอาข้าวไปกิน อย่างนี้มันจะมีความสุขไหม ใครมาเที่ยวหาเราก็ เอาข้าวไปกิน ข้าวปลอดสารพิษเนาะ สีเอง ปลูกเอง สีเองเนาะ ปลอดสารพิษ อายุเราก็จะยืนยาว อันนี้ก็เหมือนเรามาชาร์จแบตเนาะ เล็กปิดร้านอีกสองวัน <laughs> ทำแบบสบายๆ เหนื่อยก็พัก แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะ กราบขอบพระคุณงามๆนะคะ